กำลังเลือกรถอยู่แมคโครอยู่นะครับ
อันไหนดูเลยครับตามสบายเลย ตามสบายเลยครับดูเลย
โอ้โห ตัวอะไรครับพี่วิน นี่ตัวอะไร ชุดละ100ชุดละ 100
เอาไหนคะ
เอาตัวไหนลูก
เอาไหนเลือกเอา เอาไหน
แบบนี้อันเท่าไหร่อะพี่
170 บาท
170สีส้ม
เอาไหน
ถ้าเป็นอีตัวเสือใหญ่ด้วย190ที่เหลือก็ 170หมดแหละ
เอาไหนลูก ฮะ
เอาไหนดูเลยลูก
เอาไหนเลือกเร็วเร็วเร็ว
เลือกเลยเอาไหนเลือกเร็ว
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เหมือนของน้องไหมลูกของน้องเนี่ย
เหมือนไหม
เหมือนอันนี้ปีกของน้องเลย
ของวินของเอ้ย
จะเอาแบบไหนครับ
ตัวนี้
น้องเลือกเอาอันไหน
เอาเรื่องเอา
กำลังเลือกของเล่นอยู่ เอาเครื่องมือเหรอ
ไม่ใช่สองตัวนี้กัน
เอาเครื่องมือซ่อมรถเหรอ เฮ้ยอย่าดึงนั่นอย่าดึงนั่น เข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างใน
ดู อันนี้ของน้าเขาดูได้ห้ามดึง ไม่เอาเอาไหน
พี่วินอยากได้ตัวไหนลูก
ตัวนี้เหรอ
เข้าไปดูข้างในเร็ว
เข้ามาดูตรงนี้
อันนี้เป็นชุดไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นี่เหรอ
ไดโนเสาร์ตัวนั้นมันจะเป็นปืนด้วย
พี่วิน พาลุยไดโนเสาร์ เป็นปืนเหรอครับ
ตัวนี้
ไดโนเสาร์มันเป็นปืนไอตัวไดโนเสาร์อ่ะ
อ๋อ ตัวไดโนเสาร์เป็นปืน อันนี้อ๋อ
ยิงปืนได้ไงตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นปืนใส่อาวุธในปากมันแล้วก็ยิง
ยิงปืนได้ โอ้
เอาไหม
เอาไหมลูก เป็นปืนด้วย
เอาอันนี้หรือเอาไหน เอาไหน
อ้าวชี้โน่นอีกอะ ออกมาดูเร็ว ออกมาดูว่าเอาไหน
น้องเอาไหนน้องไปเลือกก่อนไปน้องเลือกเอาชิ้นนึงนะ
เอาชิ้นเดียว ให้ชิ้นเดียว เลือกก่อน เลือกก่อน ดูครบครบ ดูให้ครบเลย
190 บาท
วินนี่ไม่เอาเหรอ
ใหญ่มาก190
เอาป่ะ เอาไหม
เอาได้เสียงของ รูป
เอาไหน อันนี้มันของผู้หญิงนะเนี่ยวิน
ไม่เอา ไม่เอา มีแล้ว
เออ
มีแล้ว มีแล้ว
นี่อันนี้สวยไหมเนี่ยนี่มีมังกรนี่ด้วยนะมีปืนด้วยเอาไหม เอาไหม
เอาไหม เออ
มีมังกรเหมือนบ้านลุงหมอแล้วก็มีปืนยิงมันด้วยนะมีอันนี้ด้วยนะไปกับลุงเกียรติเอาไหม
มีไดโนเสาร์ด้วย เอาไหมลูก
เอาป่ะ เลือกเอาจะเอาไหน
ลุยของเล่นนะครับ เอานี้นะ
เอาไหน เลือกดีๆนะ เอานี้นะ
อันนั้นไดโนเสาร์ก็เป็นปืนเหมือนกัน
เป็นปืนเหมือนกัน
เป็นปืนเหมือนกัน
สรุปว่าได้ปืนสองกระบอก
มีปืนอันนี้กับปืนไดโนเสาร์ โอเคไหม เอาสีนี้หรือสีครีม
เอาสีไหนลูก ดูสีก่อน ดูไดโนเสาร์สีอะไร
ตัวนี้เหรอ
สีกรีนไหม
เอาไปน้องไป เอานั้นนะ อันนี้นะ
สวนไดโนเสาร์นะครับ
เท่าไหร่คะ
120
มาใส่รถนะ
ได้แล้วนะครับ
ใส่รถใส่รถเอามา โอเค อันล็อกที่ไปก็ถึง
สองกระบอก
สรุปแล้วได้ปืนไดโนเสาร์
เต็มบ้านไปหมดเลย
บ้านผมก็จะไม่มีที่จะเดินอยู่เนี่ย ตอนนี้ที่บ้านคือไม่มีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน เพราะว่ายังซื้อไม่ได้เพราะลูกผมยังเพิ่งจะ2 ขวบกว่า
ใช่
ของเล่นมันเกลื่อนบ้านทั้งหมดเลยใช่คือให้เล่นปล่อยให้เล่นเต็มที่เลย
เละหมดเลยพี่ นั่งลงนั่งลงโอเคไปเลย ไปเดี๋ยวป้าไปดูของ
ขนาดมีตู้โชว์ยังต้องเอาขึ้นไปเก็บบนบ้านเลยเพราะว่าตู้โชว์ผมเป็นกระจกไงถ้าเอาไว้ข้างล่างก็เรียบร้อย
เออ ค่ะ ใส่คน
ขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณครับโอ้วินแมคโครคันใหญ่
ของป้ากินเลยนะเนี่ย
นี่คันเท่าไหร่พี่
1,490อันนี้จะเล่นเหมือนของจริง
1,400 อ๋อ
จะกดน้ำหนักตัวเองได้กดแมคโครลอยได้
อ๋อ
ต้องให้เขาโตกว่านี้ถึงเล่นนี้ได้นะ
กด อันนี้ใช่ไหมอุปกรณ์มัน
ตัวนี้
โอ้
ถูกนะป้านะ120 บาท
ก็ไปตามอันนั้นนะตั้ง โอ้พี่วินได้ของเล่นแล้วได้ขึ้นรถด้วยขี่รถแล้วโอ้ ตัวละ20ไม่เอานะครับเอาตัวละ120เลย ปืนไดโนเสาร์นะครับ นี่เพื่อนๆพี่วินซื้อตัวนี้นะครับเป็นปืนไดโนเสาร์นะครับ
ป้าวางป้าวางของเขา
ตัวใหญ่มาก
ป๊ามาใส่ป๊าใส่ตรง
มีปืนด้วยนะครับ
ตรงนี้นะตรงนี้ป๊า
วางตรงไหนครับวางตรงไหน ป๊าป๊าถือให้ดีกว่า
วางวินเนี่ยวางให้วิน เดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟซื้อเพมเปอร์วินจับไว้นะของวินนะโอเค
ตรงนี้เหรอลูก จับไว้นะเอาจับดีๆลูก เดี๋ยวเราจะไปซื้อหลอดไฟนะครับโดยพี่วินพาไป พี่วินซื้ออะไรแล้วครับวันนี้ ซื้ออะไรนี่อะไรลูก
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะครับพันธุ์อะไร
ไปดูเป็นพ่นลูกก่อน
ยาที่รักก็ซื้อยาตรงนี้กัน
เออว่าซื้อยาตรงนี้
มีสบู่ด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้างนะครับบิ๊กซี บิ๊กซีที่ไหนครับพี่วิน วันนี้พี่วินพามาลุยที่บิ๊กซีปทุมนะครับ บิ๊กซีปทุมธานี ผงซักผ้าเรา
เดี๋ยวดูเป็นเพิร์ก่อน
ไปเอาแพมเพิร์สลูก
อยู่ตรงไหน
ทางโน้น เด็กอ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวก็เอาลูก
เดี๋ยวเราไปแพมเพิร์ส
เดี๋ยวเพิร์ก่อน
ไปหาแผนกแพมเพิร์สก่อนน้ำเอาไหม
น้ำสักแพ็คก็ได้เดี๋ยว
น้ำก็ต้องเอา เอาน้ำต้มให้พี่วินด้วยเนี่ย
จดป้าดูนี่ก่อนนะเป๋าตังค์นี้นะ
พาลูกไปด้วยก็ได้ปะ
ดูป้า
ไปเลยนะครับ แผนกต่างๆไปเลยเดี๋ยวป๊าป๊าเข็นเองบึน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  มี บึนบึน บึนถอย มี มีซื้อของก่อนลูกแป๊บเดียว ไหนดูดิดูดิไดโนเสาร์มีอะไรบ้าง หันมาดูหน่อยเอาพี่วินชี้หน่อยไดโนเสาร์ มีกี่ตัวลูก หนึ่งตัวแล้วก็มีปืนด้วย โหมีลูกดอกปืนด้วยเหรอ โห พันอะไรหรอกทีเล็กเหรอ ทีเล็กนะครับพี่วินบอกทีเล็ก หลังจากที่เรากินอะไรเสร็จเราก็มา
ไปดูแพมเพิร์สก่อน
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปดูแพมเพิร์สพี่วินของใช้พี่วินก่อน
เดี๋ยวป้ายืนแป๊บนึงถั่วเที่ยวไปค่ะ
โหปืน ทีเล็กตัวทีเล็กมีปืนมีลูกดอกนะครับ อันนี้ซื้อ120 บาทนะครับ ถูกมาก หาอะไรอ่ะ
ไปดูแพมเพิร์ส
ครับของเล่นพี่วินพาลุยของเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปซื้อของใช้ในบ้านกันต่อนะครับ พี่วิน bye bye เพื่อนๆก่อนครับ bye bye ด้วย bye bye โบกมือด้วยเลยจุ๊บด้วย เพื่อนๆครับไปซื้อของก่อนนะครับบอกดิ bye bye